ก่อนคลี่คลายคดีแอมไซยาไนด์เรามาทำความรู้จักราชาแห่งยาพิษที่ชื่อไซยาไนด์กันค่ะ ไซยาไนด์ได้ชื่อว่าเป็นอาวุธที่ฆาตกรใช้ฆาตกรรมเหยื่อในหนังแนวนวนิยาย ภาพยนตร์ สายลับ สืบสวนสอบสวน หรือแม้กระทั่งการ์ตูนโคนันก็ตาม ไม่เพียงเท่านั้นในอดีตนาซีเยอรมันยังใช้ไซยาไนด์ในการสังหารนักโทษในค่ายมรณะอีกด้วย ทำไมไซยาไนด์จึงเป็นยาพิษที่สมบูรณ์แบบ เพราะมันไร้รสชาติ ไร้สี ไร้กลิ่น มีศักยภาพในการสังหารสูง ใช้แม้เพียงประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม สำหรับคนไทยไซยาไนด์แค่หยิบมือเดียวก็ทำให้ตายได้ พิษของไซยาไนด์จะเข้าสู่ร่างกายทางการกิน สัมผัสเยื่อบุปาก เยื่อบุตา ลมหายใจ และผิวหนัง ถ้าหากสัมผัสผิวหนังเราจะรู้สึกได้ทันที เพราะจะมีการระคายเคือง ปวดแสบ ปวดร้อน เป็นแผลพุพอง และเมื่อไซยาไนด์เข้าสู่ร่างกาย อาการเริ่มแรกคือปวดศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน ตามด้วยหมดสติ หัวใจหยุดเต้น จนเสียชีวิตได้ หากเราเจอคนที่มีอาการดังกล่าว ให้พิจารณาช่วยฟื้นคืนชีพอย่างรวดเร็ว แต่ห้ามเป่าปากนะคะ เพราะไซยาไนด์จะออกมาทางลมหายใจได้ค่ะ แบ่งปันความรู้ดีๆนี้ไปให้เพื่อนๆโดยการแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ